แบง บาทแบงกูอยากไปทางนอกแบง บาทเอ้ยอยากออกกำลังกายไว้
มาออกน้ำกันพี่มาออกพี่ออกจากสี่เร็ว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 มาเร็ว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 มาเร็ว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 
ว่าแบบนี้กูมุดมาได้ดอกกูโตใหญ่โพด แบง <laughs> เอาอีนี่คือเข้าไปลึกเข้าไปโดนใช่ปะ คือมาออกมาวะ เฮ้ย มันตายค่ารถหรอบ่
เสียงดังแท้ เขามาแม่พึกเขามาแม่พึก มาแม่พึกมาแม่พึกอ้าบัก
นี่มึงจะเจอวะ
การแห้งเดี๋ยวไปเล่นน้ำมึงแล้วบักฮานึง การแห้งโพด
มึงออกมาแม่
ยาเด้ยาเด้ขุดกำลังสิเล่นนะ3 2 1ยาเด้ ยาตั้งเล่นอยู่
มึงเอาจี มึงเอาจีฮะมึงจะเก่งวะนี่ มึงจะเก่ง
เป็นยาอ่อน หัวฟาด อย่าเล่นมาเล่นแห้งมา
ไปก็ดัก อย่าอย่าอย่าเด้ เดี๋ยวเสียดายกินกันดอก เอ๊ะหลุด เหม็นยังวะ
มันด่ากูนี่ละ
เอาอีกรอบหนึ่งไปเอาอีกรอบหนึ่งไปไปชวนมันอีกรอบหนึ่งไป บาท จะไปทางนอกเว้ย เดี๋ยวไปทางนอกก็จะแลนมวนเนาะ
นี่มาเร็วน้ำกูนี่มาเร็ว
เจ๊งเว้ยเอาหามกำลังสินอน <laughs> มาแม่
มาแม่พึกมาแม่พึกมาแม่พึก
เอาเหยียบเอา
มาแม่พึกมาแม่พึก มาแม่พึกมาแม่พึกมาแม่พึก มาแม่พึก
เอาเบิ่งอย่างวะ แบ่งมันสลอยสลอยเบิ่งอย่างว่าแบ่ง
มาแม่พึกมาแม่พึก เขาเจ้าไม่อยากทั้งนอกวะ โอ้อยากไปทั้งนอกเว้ย ฮ่า อยากได้ผัวใหม่เว้ยมันมีผู้บ่าวรอๆย่างไก่นะบ่นะหมู่นี่นะ ฮ่า ลงกันดัก
ไปใส่แล้วล่ะสองตัวนั้น เอาเล่นกับมันทีมันอยู่ข้างล่างนะ
มาเล่นกันเถอะแล้วมาเล่นกันเนี่ยไม่พึ่งไม่พึ่งไม่พึ่ง มึงไม่บอกพึ่ง ไม่พึ่ง ไม่พึ่ง
อย่าได้กูเอาแท้เด้ มึงวางหมดได้กูหมดบ่ได้ก็ซื้อเด้อ <laughs> มันหมดบ่ได้บาด กูละเมื่อยน้ำอีนี่เว้ย
มาไม่ปื้อมาไม่ปื้อมาไม่ปื้อ
เออหัวต่ำ
กินน้ำกันดอก
พักเมื่อยบ่โอเคจ้ะแก้ว ยาวตีนลงไหมล่ะ นั่งกันดอก รอบะเบง เดี๋ยวไปทั้งนอกเป็นขี่มอเตอร์ไซค์ก็ดีๆนะ สิรอทุนหัว กูรอบะแบงแบงกูรอบะแบง กูรอบะแบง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  เมียจ่อเบิ่งผู้ใดวะ เมียกูเบิ่งผู้ใดวะฮะ กูก็จะเป็นหมาหัวเน่าแล้วนะ เขาเจ้ามาดูนี่เขาสวยมีผัวเขาสวยกันแบบกำลังนั่งเพ้อหาคนอื่นอยู่ตัวอื่นอยู่
ปีนเบิ่งกันดอกเอ้ยอยากได้มึงเบาๆรอๆเว้ย
มึงเบิ่งผู้ใดฮะ มึงเบิ่งผู้ใด นอกใจเขาบอกเบิ่งผู้ใดวะเบิ่งกันนะผู้ใดมาจอบอยู่นี่วะ มีชู้บ่ อย่ามีชู้เด้ มีชู้เด้ ผู้ใดบอกกับเมียกูนี้เด้อไปไกลๆเด้อผู้ใดอยู่น้ำมันนี่เด้อไปเด้อ อย่ามาหยง
ฮะมาไงมาเนี่ย
<laughs> โซโลอาสู้นี่เนาะ
ไปแล้วไปไกลไปไกลแล้วรอยเรียกด่าง
เจ้าของเบิ่งกับไผเจ้าของบอกกับผู้ใดเร็วๆเจ้าของบอกเขาเนี่ย
บังน้ำเนี่ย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 ปืนบังน้ำเนี่ย
โอ้ย